Hello สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้เราเล่นเกม John Hunter นะคะเพื่อนJohn Hunter เกมนี้นะคะ ซึ่งสมัยก็คิดว่ามันน่าจะแตกดีอยู่นะคะเพื่อนก็เลยแบบอยากจะลองเข้ามาเล่นตัวเกมนี้นะ เพื่อนๆขอนะคะ ขอละกดไลค์หน่อยนะ กด Subscribe ให้สมายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ รู้สึกแบบ ซึมเศร้าเหงาหงอยไม่ค่อยมีคนกดไลค์ให้เลยนะคะกด sub ให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ เอ้าเกิดดราม่าเฉยนะทุกคนอ่ะโอเค ปั่นไปเลยนะกับ bet 12 บาท วันนี้สมายก็พกทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะ เพื่อนตกใจใช่ไหมที่สมายดราม่า <laughs> ต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้สมองแบบอ่องอ่องเออเข้า นี่นะคือ scatter นะคะทุกคน ยังไงพูด โอ้โห นึกว่า scatter จะเข้านะคะ นี่เลยรูป scatter จะเป็นรูปแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ รูเล็ตนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าใช่รูเล็ตหรือเปล่านะทุกคน ถ้าใครรู้นะว่ามันเรียกว่าสัญลักษณ์อะไรนะ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะคะทุกคน มา มาให้หน่อย <laughs> มาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย โคตรเท่รูเล็ตแหละ ต้องเป็นรูเล็ตแล้วนะจุดนี้20 25เฮ้ย ไม่เอา 25อุ้ยเลย โอ้โห ได้20ก็ถือว่าโอเคมากๆ ได้ดีกว่าได้5ได้15นะทุกคน ได้มาถึง20เลยนะคะ จัดไปนะคะ ตัวเกมนี้มีตัวคูณให้ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้สังเกตสามารถสังเกตได้ที่ตัววินนะคะ
Wow.
โคตรเท่อะมีตัวคูณให้ด้วย ตัวคูณถึง คูณ7เลยนะ เอ้ย โห24 บาทนะคะเพื่อนๆ เกมนี้ โอ้โห ทำไมไม่เข้าคูณ5วะ ได้60 บาทเลยนะคะทุกคน ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้าได้คูณ5จะเป็นยังไงนะ จัดไปลูก
Okay.
จัดไป ไหลยาวไปอีก ไปอีก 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 ยังไง โอ้โห156 บาท โอเคอยู่นะ วันนี้คึกคืนเป็นพิเศษเลยนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร หลังจากคลิปที่แล้วแบบไม่ค่อยคึกขนาดนี้เนาะ สงสัยจะกินยาผิดขนาดนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแบบสบายเท่าไหร่ก็เลยแบบกินยาเนาะ อาจจะกินยาผิดก็เป็นไปได้ก็เลยเป็นประสาทแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะ ว่าวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่า โอ้ my god my god จัดไปนะคนเต็มระบบคูณ3 242 บาทนะคะเพื่อน โอ้ยนึกว่าได้ free game เข้าเพิ่มนะ ตอนนี้เหลือ7 free game สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน โอ้ ดอกนี้คูณ3จัดไปเลยจ้า โห364 บาทเลยนะคะทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะย้ำเลยนะกดไลค์ให้หน่อยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เครดิตฟรีก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะที่ Line Official ของสมายนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ร่วม สนุกกันตลอดเลยนะ ยังไงลูกยังไงว่ามา Extra Spin with อ๋อได้คูณเพิ่มไปอีกนะ สูงสุดคือคูณ15ไม่เอาไม่เอา โอ้โห ได้3นะทุกคนนึกว่าจะได้10แล้วอะโอ้โหเสียใจอะ ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้เนาะ Extra Spin เลยนะ อย่าว่าวนะลูกอย่าว่าวเด็ดขาดเลยนะ โอ้ my god ได้เพิ่มอีกแล้วจ้า ยังไง ขอแบบคูณเต็มระบบเลยได้ไหม หลับตาก่อนหลับตาก่อน ไป5 <laughs> คูณ5จ้า <laughs> อาการค่อนข้างที่จะหนักเลยนะทุกคนถึงกับต้องแบบปิดตาไม่อยากเห็นเลยนะ สุดปัง400กว่าบาทนะ เหลืออีก6ดอกสุดท้ายนะคะ5ดอกสุดท้ายแล้วนะ อูมาเพิ่มอีกแล้วแน่ มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้ว โอ้เอาดีๆ หลับตาอีกสักรอบหลีตาเบิ้งอีกครั้งเดียวพอนะ จะพูดอีสานหรือจะพูดแบบภาคกลางเนี่ยงงไปหมดคูณ5ไม่เอา ได้อยู่คูณ4นะคะทุกคน เฮ้ยทำเป็นเล่นไป Extra Spin 5เลยนะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะสำหรับกำไรรอบนี้น่าจะได้อยู่นะ คนนี้อะไรแม่งโคตรโชคดีเลยวะ อ่ะหลับตาลุ้นอีกรอบหลีตาเบิงข้างเดียวพอ มันอยาก <laughs> ไม่เอา3เอ้ย ได้อยู่คูณ4มา ว้าวสุดปังนะเกมนี้บอกเลย Extra Spin 6 แล้วนะจุดนี้แล้วก็ได้ฟีเจอร์ฟรีเกมบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะทุกคนใครที่อยากจะลองเล่นเกม John Hunter เกมนี้นะไปเล่นตามกันได้นะที่เว็บ superslot นั่นเองนะทุกคน หุยเสียดายนกแก้วไม่มาเอ้ยไม่ใช่นกแก้วนกอะไรวะนกอะไรสักอย่างนะ อีห่านี่มันเป็นยังโอ้ <laughs> อ่ะทุกคน2รอบสุดท้ายนะจ๊ะ โอ้ยมาหน่อยมาให้หน่อย เฮ้ยคูณ5เฮ้ยเสียดายอ่ะ ว้าว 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 ทุกคน อะไรจะเบอร์นี้เนี่ย กูเนี่ย <laughs> อะไรจะขนาดนี้ 252 บาทค่ะเพื่อนสำหรับดอกนี้ก็ได้มาทั้งหมด 688 ถึงจะแตกไม่ดีนะ แต่ว่าเข้าฟีเจอร์ scatter แล้วก็ตัวคูณบ่อยมากๆเลยนะ วันนี้ก็ได้กำไรมาแค่ 600 กว่าบาทนะคะเพื่อน ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเล่นกันขำๆนะคะ แต่ก็จุกอยู่นะเกมนี้อ่ะเข้าฟีเจอร์บ่อยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะลองเล่นเกม John Hunter ก็สามารถไปเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ก็พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs> กูคืออะไร